ก็เตรียมตัวกำลังจะเดินทางแล้วนะทุกคน ออกจากรีสอร์ทแล้ว
สิไปไสต่อนี่
ฮะ สิไปงาน เอา
เอา
เฮ้ย ชุด
เออ บอก
บอก บ่คือกับอย่าเว้า
บอก <laughs> กำลังหัดเว้า
มีชุดเจแคทก่อน
มันต้องเฮ็ดจั่งใด
ไปกินไข่เช้า เจแคท ฟ้าสุด พอดีใส่เป็นหมู่อยู่พี่ แต่ว่า
บ่ใส่
มันฮ้อน
ลองใส่แล้ว
ใส่คือเด้อ
คือหยัง
เป็นหมู่หนูแน่
คือคน
เอา
ใส่เป็นหมู่หนูแน่
เว้ย
พี่เป้า
วางไหนคะ แม่เธอแล้วไป เราซื้อแล้วเราต้องใส่ ใส่เสื้อข้างในหนูนั่น
เบิ่ง
เป็นหยัง
จ้ะ
ยุงยองบ่
บ่ได้เก้าดิ
แค่ฉันฝากแม่ยี่สูซื้อใบดำฉันมาให้ได้เลย เลดี้ฉัน
เดี๋ยวผมสิใส่ตัวนั้นเด้อ
ใส่ตัวใด
อ๋อ ตัวซื้อเมื่อวานดิ
ตัวหยัง
อ๋อ กระเป๋าแหม
อ๋อ ใส่ติล่ะ อยู่ใส่ เออ
อยู่ใส่บุญ
อันนี้ก็เป็นกระเป๋าสัมภาระ อันนั้นก็เป็นกระเป๋าตังค์
แม่น สิเอาย้ายเงินจากนี่
ไปเอามาเบิ่งก็ดูไป
ไหนอะ
เอา
อยู่ในถุงเดียวกันดิ
เอาย้ายไปใส่ล่ะ เมี้ยนไว้ให้ดีแล้วไปรื้อออกมาอีก บ่ เมี้ยนไว้ให้ดีแล้วสิไปรื้อออกมาอีก เห็นบ่พี่ เห็นบ่พี่
ขนาดว่ามื้อแรกสัมภาระก็หลายเลย
เพราะอันของอันนี้เขาเป็นของใส่ส่วนตัวเขา
ไม่ เสื้อผ้าเราก็ซื้อทุกวัน แม่ใส่ก็ซื้อค่ะ แต่ว่าเราคิดเบิ่งเหมือนกัน
ฮะ บ่ซื้อแล้วเด้อเสื้อผ้า
มีหม่องไว้
เด้ ถังน้ำพี่แบมเลย
เอาใส่หม่องใด ไม่มีได้บ่
แล้วจัดให้
ค่ะ
ถึงจะวางได้
คือสิบ่เห็นฟิล์ม หาเบิ่งดีๆ ตัว อยู่ทางหลังมีบ่ นี่หลังเบาะแม่ปีนี่ หาเบิ่ง เสื้อมันนี่หรือเปล่า โอ้ย ไม่ใช่ อันนี้สาด เห็นปะ
เนี่ย
กระเป๋าซื้อมาเมื่อวานนี่
กระเป๋าหยัง
กระเป๋าซื้อมาเมื่อวานไง
อยู่ในถุง
ถุงไสล่ะ
ถุงสีเหลืองๆ ข้างหลัง
กระเป๋าบักฟิล์ม ไม่ของฉัน
ไม่รู้
ไหน
กล้อง
อันนี้ของเขาหรือเปล่า มาของเป็นโค้ด อยู่ถุงเดียวกับครูเอบ่
ย่าน
ฮะ
บ่รู้
นี่ยัง ไหน อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ของแบม
ใช่ไหม มันเป็นสีเหลือง
มันบ่ได้อยู่ในถุงนั่นเด้จัง อันนี้ก็บ่แม่น
นี่เด้
จะไม่มีหรอ แค่เห็นกระเป๋า อันถุงกระเป๋าบักกึมบ่
ถ้าโทรไปหา มีการทักไปหาว่าพี่เอฟนอนยัง พอเขาตอบปุ๊บหายเงียบไปประมาณ 2 ชั่วโมง มันก็มาตอบ งง
เอาทางเราไปเรียนการตอบ
บ่เจอหรอก บ่ได้เอาลงรถแหม
เอามาตลาดเขาบอกว่า
แป้งสิบ่เอามา เมื่อวานนี่ก็เอามาเบิดอยู่เดะล่ะ เตรียมตัวเดินทางครับ โอ๊ย ดมฮอดตีนเกิบเจ้าของ
ตีน
ถามครูเอเบิ่ง จะอยู่ในถุงครูเอหรือเปล่า เออ ข้างหน้า เอาถือไว้เบิ่ง มีบ่อยู่หั่น
เอารองเท้าทิ้งอะ
หนึ่ง สอง สาม บึ้ม บ่เสียไปไสดอก
เห็นยัง
แน่นั่นไว้แล้วแต่ละสิซื้อใบนี้ละมาให้อีจัง
พายเขากันเลยว่ะ
เอาประกอบ
ตะกร้าไว้ในห้องน้ำเลย
ตะกร้าสีชมพู
ตะกร้าหนู
นักสั่นแล้ว
อีกแล้ว
ค่ะลืมตลอดเลยตะกาอาบน้ำ
บอกว่าให้เช็คเบิ่ง
เอามาแล้วบ่ค่ะ
มาแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ไปสักติล่าในห้องอะนะ
เป็นยัง
เหม็นเกิบ <coughs> เอาใส่ถุงขยะเด้อ <coughs> ใส่เราไปลงไปถิ่มพร้อม อย่าเป็นนักสะสมไปนั่น
สะสม
สะสมตัวในกระเป๋ามึงเอาเสื้อผ้าใส่แล้วก็ยัดไว้เห็นเป็นอาทิตย์ก็บ่เอาออก อิหยังจัง ซักให้น้ำเนี่ย เอาไปให้น้ำเนี่ยจัง เออเอเปิดเพลงหยังเพลงแกมีบ่ เข้าบ่ ดูเป็นฟีลลูกคุณนะ เมื่อกี้ไม่สู้กลับไป ไปบอกให้ไปแลบน้ำไปร้านนั่นล่ะ
บอกจนเมื่อย
บอกจนเมีย ด่ากันไม่งี้สู้กับพญมดกับไฟกันยิ่งกว่า
ร้านไหน
ถ้าพี่ก็ห้อง
เพิ่นพากันซื้อเอารถกอล์ฟไปนะ
ถ้าพี่ก็ห้อง
ก็ไปใส่
เอารถกอล์ฟไปลงเกลือ เซารถกอล์ฟ เพิ่นว่าเพิ่นของหลายเพิ่นเลยใส่รถกอล์ฟเออก็แม่นความมันล่ะ
เอารถเจ้าของไปบ่
หมายถึงว่าเอาก็รถเจ้าของไปแต่ว่าไปเซารถกอล์ฟแหม
พี่สิขี่รถก็ไปแต่แตน
บอปราโมทถนัดรถกอล์ฟอยู่แล้ว
แม่นแล้วตีตะกอบ นั่นแหละพี่ อันนี้อันกระเป๋าน้อยๆนี่ก็ คุยว่าแล้วว่าเรามักกระเป๋าน้อยๆนี่
ของโคตรบ่เนี่ย
แม่นตาหักคือหยังนี่ เท่าใดว่า12บ่
ใบนั้นเขาได้บ่ได้ใส่เลยเขาเสียดายมันงามก็เลยเก็บไว้
ใบใด
ใบที่เจ้าให้ข่อยซื้อน่ะคล้ายๆกันก็เนี่ยแต่มันอันใบใหญ่กว่าจักหน่อย
อ๋อใบนั้นน่ะจำได้อยู่ที่มีอันตัวล็อก
แม่นอุ๊ยคือมันน่ารักดีว่ะ
ไม่ใช่เหรียญ ใช่พระ
เฮียได้ใส่เหรียญก็เฮียได้นี่
เอาพายเบิ่งกันนะไป เออเอาไปอันทางไหนเนี่ยเออนั่นเท่บักคักนี่
อีเด็กแมว
โอ้ยสวยอ่ะ แม่นี่ว่าสิวันนี้ก็อยากได้อยู่เดะคันใส่เบื่อแล้วกูก็ยึดมาใส่แล้วเนี่ยใบนี้
ได้ก็ได้ได้ก็ได้ได้ก็ได้หาใหม่
อืม
หาอันใหม่เลยคือเก่า
ฉันสิเอาใบมันมาใส่
บ่แม่นอยู่นำกันไปมาไปมาถือกระเป๋านำกัน
แต่เสื้อผ้ามึงก็ใส่นำกูค่ะ
เมื่อเบิ่งกระเป๋าไอ้เปาอยู่ในห้อง ห้อยเต็มห้าวอยู่
เห็นแล้ว
อืม
เห็นมาแล้ว
เบิ่งเสื้อผ้ากับเสื้อผ้ากูนี่
เมื่อคืนหิวข้าวหลายหิวข้าวแห้งแห้ง
อืม
เลยไปกินข้าวผัด
ผมอดบ่ได้ย่างออกมาอันซื่น มามาแล้ว
ถามบ่ผมว่าหั่นนี่
แม่นแล้วเขาให้ไปกินข้าวแต่ของก็บ่กินแต่ของก็นอนเนาะ
นอนตายเนาะซ้อมตาย เจ๊แคทเลาใส่ชุดยีนส์เด้ ชุดยีนส์ขาดๆเอ๊ะฉันว่าสิซื้อมาให้เธออยู่ชุดหนึ่งมาร้องเพลงอันนั้นแหม
เอาไว้ร้องเพลงคู่กัน
เดี๋ยวซื้อจังสี่เด้อ
เออ กางเกงยีนส์นะบ่
บ่
เสื้อมันเป็น
มันเป็นครูเดม
เอาให้แล้ว
แล้วเราพัฒนาเงินเด้
แม่น ฝนตกแล้วล่าสุด เอฟมันเป็นกางเกงยีนส์กางเกงยีนส์ป๋าแบบนี้แล้วก็เสื้อตัวใหญ่ๆใส่ร้องเพลงได้
แล้วข้อยก็เมื่อกี้เนี่ยข้อยก็ไปเปิดเบิ่งไอ้ในอิหยังก็ว่า
เมื่อกี้มันท่าหนาบ่
ในแอปอีหยังนี่แหละที่ว่า
ถ้าฉันใส่ขึ้นผู้เดียวมันสิโดดบัดเธอใส่สูทฉันใส่เสื้ออันนี้แหมมันสิบ่เข้ากัน
อยู่ในกระเป๋าข้างหลัง ไปซื้ออีกสิพี่เปา
โอ้ย ฝนตก ไปตอนนี้ก็สิเบิดหลายแล้วบ่ไปดอก
ฝนตก
บอกกันมาว่าเขาไปหอดงานมันสิบ่ ตกคือเก่าบ่
ตกคือเก่า ตกก็ไปลี้อยู่ในศาลาวัด
สร้าง สกี้เข้าไปมันบ่ได้มีศาลาใหญ่เลยเด้ศาลาใหญ่กำลังสร้าง
วัดนี้เราเคยมาแล้วติ
มา ที่ว่าเขาคอยเขาไปนอนอยู่ข้างเจ้าเลยที่อีแซมมี่มันซักน่ะแหม
วัดนี้ติวัดเดียวกันนี่บ่
แม่นวัดเราอ้อยนี่ล่ะ
โอเครู้เรื่องรู้อยู่หั้น
เอออีแซมมี่มันซักคอย
อยู่ในศาลาบ่ทันสร้างแล้วจำได้อยู่
เออมันตั้งแต่สร้างแล้ว
อีแซมมี่ซักจำได้อยู่เอาช้อนไปงัดนั่นน่ะ
เออ ในนี้ตอนนี้ศาลาสร้างแล้วแล้ว
บ่
แม่น ศาลาบักใหญ่
อุ๊ยไอ้เฮียเอฟเอา
อย่าไปเล่น
บ่นั่นแหมไม้แขวนแหมมันสิหลุดเสื้อ
มันนี่อยู่มันเกาะอยู่
เออ เชิญค่ะผู้โดยสารทุกท่าน
แม่ยังไม่ได้เอาค่ามัดจำนะ
เชิญค่ะผู้โดยสารทุกท่าน
อ่ะ
อุ๊ยแม่อะไรอะข้างหลังอะ
มาเลย ใช่จ้ะ
อะไรอยู่ข้างหลังอะ ผู้โดยสารทางพุ่นเสร็จแล้ว เหลือแต่อีจังไม่ไปซักเกิบอยู่ อีจังไม่ไปซักเกิบอยู่
คอยว่าอยู่คอยว่าไม่ได้เกิดคอยเหม็น
เหม็นเกิบอีจัง
อืม
แม่ว่าอยู่เหม็นตีนี้ก็มันก็เหม็นตีนี้เอฟเด้อหมู่บ้านนี่วะ
บอแมนค่ะ
เหม็นเกิบแม่นบ่
นี่อิหยังนี่
สรุปว่าจากไหนไปบอกพ่อเด้อ
ทุกดี ดี
หนึ่งสองสาม
สรุปว่าจากไหนบอกพ่อกัน
ฮะ
ไปจากไหนอะไร
เอาเข้ากับ เดี๋ยวถ่ายอีจังก่อนเด้ออ้ายอุ้ยผู้ชายใดๆคือผู้ชายแม่
เดี๋ยวสีน้ำเงิน
ฟ้า
รอชินจัง
มาเอา
ที่ถ่ายรูปด้วย
ก่อน
ขั้น
บอกให้เธอถ่ายเธอ
อุ้ย
ที่แรกมีแต่ผู้บ่าวอยู่เด้แม่ยังมาเห็นเด็กน้อยวัยรุ่นอยู่
เอาถ่ายที่เธอยืน
อีจังว่า
แบมแบมมาถ่ายรูปกับเดินทาง
อีจัง ตำนานอีแบมเนาะเอ้ยตำนานอีจังเนาะ อีจังเข้าห้องปวดท้องหลายนะ เอาไปเข้าห้องนะขอห้องผิดนะครูเอ
แม่
อุ๊ย
มันไปขี้ห้องผู้ชายค่ะ
ไปขี้ห้องเขา
อีจังค่ะ มันคิดว่า
ห้องเพชรบอก
เออ เข้าห้องผิด ตอนแรกเขาบ่มีคนในห้อง มันเลยเข้าไปถ่าย
บ่
มันนึกว่าเป็นห้องครูเอ
ห้องน้ำห้องนู้นน่ะมันกด
หน้าห้องติดกันกับเจ้าหั่นล่ะ มื้อนี้ล่ะ เมื่อคืนนี่ล่ะ แม่น
ไปเข้าห้องเขาติ
แล้วมันก็ไปเข้า มันก็ว่า มันก็เอะใจ เอ้า ทำไมของมันเยอะจังเลยวะ แต่มันก็ไปเข้าไปขี้ แต่ว่ามันเปิดห้องไว้
บัดนี้ มันนึกว่าห้องแม่ใหญ่เอ
มันก็เปิดห้องไว้
บัดนี้ผู้ชายเลยเข้าไปก็เลยเคาะ
เคาะประตู
เคาะประตู ใครอยู่ในห้องน้ำอ่ะพะนะ แม่ เดี๋ยวแป๊บนึงจะเสร็จแล้วแม่ ว่าเสีย
แล้วใช่ไหม พอเปิดมาปุ๊บ อ้าว ขอโทษทีค่ะ หนูเข้าห้องผิดแบบ
เออ ห้องผู้ชาย
ไปขี้ในห้องเขา
แล้วเขาว่าไงอ่ะ
เขาก็ไม่ว่าไง ไม่เป็นไรครับ
อีจังโปะโบ๊ะบะ
สองเที่ยวแล้ว ตอนนั้น
ตอนนั้นอยู่รีสอร์ทอยู่
อยู่รีสอร์ท
อยู่รีสอร์ทอยู่หนองคาย
เออ
ไปเข้าห้องแม่ ไปนอนห้องเขาดิล่ะ
ไปนอนห้องเขา
เออ ไปนอนห้องเขา
ไปเปิดไฟเบิดเลยค่ะ
เปิดไฟเบิดเลย
เปิดไฟเบิด
แต่อันนี้ไปขี้เลยค่ะ ผู้ชายเขาเคาะประตูห้องน้ำ แม่แป๊บนึง
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
แม่